ถ้าหากจะมีสิ่งหนึ่งที่ถึกทนแบบขนาดว่ามนุษย์สูญพันธุ์ไปแล้วมันจะสามารถอยู่ต่อได้นอกจากกระจัวนะครับก็ว่ากันว่ามันคือจระเข้นี่แหละนะครับเพราะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเคยทราบกันมาหรือเปล่านะครับว่า จระเข้เนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกเราในยุคพอๆกับไดโนเสาร์เลยนะครับแล้วก็ได้กินอยู่รบตบแปะเปิดวอร์กับไดโนเสาร์กันอยู่หลายรอบเลยคือเรียกได้ว่ามันมีชีวิตราวกับไดโนเสาร์ทุกประการเลยนี่แหละหรือหลายๆคนนะครับก็จะบอกว่าจระเข้เนี่ยมันคือไดโนเสาร์เลยก็ได้เพราะว่ามันมีลักษณะทางกายภาพอะไรที่คล้ายๆกับน้องไดโนทั้งหลายแหล่นะครับจนกระทั่งไอตอนที่คนเขาได้คิดถึงไดโนเสาร์กันจากซากฟอสซิลเนี่ย คนเรานะครับก็ยังคิดว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันจะต้องมีหน้าตาอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับจระเข้เลยครับก็คือเป็นสัตว์ที่แบบกินเนื้อโหดร้ายมีเขี้ยวอันแหลมคมหรือว่ามีเกล็ดอันป่องหนาแข็งนะครับหากแต่ว่า ทำไมกันล่ะทำไมเมื่อคราที่ไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์ไปหลายกว่าล้านปีที่แล้วเนี่ยแต่ว่าไอ้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าจระเข้นะครับมันกลับไม่ได้สูญพันธุ์ตายตามไปด้วยครับกลับกันฮะจระเข้เนี่ยมันกลับใช้ชีวิตอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ข้อสงสัยทั้งหมดเหล่านี้นะครับเราก็มาหาคำตอบกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยแอดเนี่ยก็จะต้องขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าจระเข้เนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ดูมีลักษณะค่อนข้างคล้ายกับไดโนเสาร์อย่างมากนะฮะ แต่จากหลักการแบ่งพงพันธุ์อะไรตามแบบพวกนักวิทยาศาสตร์เขาทำเนี่ยเขาก็ถือว่าจระเข้นะครับมันไม่ใช่สัตว์ประเภทไดโนเสาร์นะฮะซึ่งอันนี้แอดจะขอไม่ลงรายละเอียดในนั้นเยอะแล้วกันเดี๋ยวมันจะวิชาการเกินไปแล้วจะเครียดนอนไม่หลับนะครับแต่เอาเป็นว่าตลอดที่เพื่อนๆได้ฟังทั้งคลิปนี้เนี่ยก็ให้มองว่าจระเข้นะครับมันก็คือกรุ๊ปของสัตว์ประเภทจระเข้ก็แล้วกันนะที่เมื่อตอนมหายุคมีโซโซอิกนะครับหรือยุคที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆว่ายุคไดโนเสาร์นั่นแหละจระเข้เนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายเผ่าพันธุ์มากนะครับคือไม่ใช่แบบมีแค่จระเข้ตัวแบนๆสี่ขาคานได้อย่างที่เราเห็นนะแต่ว่ามันจะมีจระเข้ประเภทแบบสองขายืนได้คล้ายๆกับเจ้า ที เร็กซ์ จระเข้ประเภทพาคาซูคัสที่มันจะเป็นจระเข้มีลักษณะเหมือนกึ่งหมามีหัวเป็นงูหรือว่าจะมีแบบซุปเปอร์จระเข้อย่างไดโนซูคัสที่มีขนาดใหญ่ไปกว่ารถเมล์คันย่อมๆคันหนึ่งเนี่ยมันก็มีมาแล้วนะครับคือไอตัวนั้นเนี่ยมันสามารถเขมือบ ที เร็กซ์ ได้เป็นตัวตัวมันก็ยังทำมาแล้วเลย ซึ่งไอเรื่องที่จระเข้มันมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์มากนะครับมันก็เป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเพิ่งทราบกันมาไม่นานด้วยครับเนื่องจากว่าพอเขาไปขุดดินมาใช่ไหมเขาก็เจอกับจระเข้หลากหลายสายพันธุ์นะครับที่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะมันก็ได้มาจากไปจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคไดโนเสาร์ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะคุ้นภาพกันในลักษณะที่แบบมีอุกกาบาตลูกใหญ่ๆนะมาชนโลกเรา มเดียวตรงอ่าวเม็กซิโกนะครับไดโนเสาร์เนี่ยก็ได้ฉิบหายวายป่วงกันหมดโลกเลยใช่ไหมครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องอุกกาบาตชนโลกและไดโนเสาร์ตายหมดเกลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกทั้งหมดเสียทีเดียวนะครับคือจริงอยู่แล้วว่าในยุคนั้นเนี่ยมันมีอุกกาบาตก้อนใหญ่ๆได้ตกลงมาชนโลกจริงๆแต่ถ้าว่ามันก็ไม่ใช่สาเหตุหลักๆที่ทำให้สัตว์ทั้งหมดนะครับได้ตายไปในแวบเดียวเหมือนกับที่เขาชอบสร้างหนังให้เวอร์วังอะไรกันแต่ว่าการสูญพันธุ์ในยุคไดโนเสาร์เนี่ยมันจะเป็นไปอย่างช้าๆครับแล้วก็เปิดโอกาสให้จระเข้นี่แหละสามารถหนีรอดได้นะครับก็คือว่ากันว่าไอตอนที่อุกกาบาตมันได้ตกลงมายังอ่าวเม็กซิโกนะครับตอนนั้นน่ะมันก็จะระเบิดให้มีคลื่นสึนามิแล้วก็มีฝนไฟอะไรที่เกิดจากลาวากระเด็นขึ้นมาบนโลกเพียบเลยส่งผลให้สัตว์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นนะครับได้ตายกันระนาวซึ่งถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราววันสุดท้ายของไดโนเสาร์แบบละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแอดก็เคยมีเล่าเอาไว้แล้วในคลิปแบบนี้เองไดโนเสาร์ถึงได้ตายหมดโลกนะครับก็ลองไปฟังดูกันได้ที่เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดกับสิ่งที่อันตรายขึ้นมาอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือฝุ่นนั่นเองคือพอผิวโลกเรามันโดนชนจนกระทั่งน้ำแตกหินกระจายอะไรทั้งหมดใช่ไหมมันก็มีฝุ่นต่างๆเนี่ยนะครับขึ้นมาปกคลุมโลกเลยที่ว่ากันว่ามันหนักหนาสาหัสมากกว่าไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนที่บ้านเราเขาเผาป่าหรือว่าพายุทรายอะไรก็ตามที่มนุษย์เราได้เคยเจอมาอีกนะครับเพราะเขาว่ากันว่าไอ้เจ้าฝุ่นเหล่านี้นะครับมันมีขนาดหนาแบบที่สามารถปกปิดความสว่างจากดวงอาทิตย์น่ะให้โลกเรานะครับได้อยู่ในความมืดมนเมฆหมอกกันเลยทีเดียวคือไอ้ฝุ่นนี้เนี่ยมันมาปิดโลกเราไม่ใช่วันสองวันนะแต่มันมาปิดเป็นหนึ่งทศวรรษถึงสองทศวรรษเลยนะครับแล้วแต่ว่าที่ไหนจะคาดการณ์กันนะครับซึ่งนั่นแหละครับเราก็คงจินตนาการถึงความอึดอัดของสัตว์โลกบนนั้นได้ใช่ไหมเพราะแบบบ้านเราขนาดแค่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลงมาเดือนเดียวเนี่ยไอเรานะครับยังไอสำลักควันกันแทบแบบจะไม่ไหวเลยนะฮะแล้วนี่แบบฝุ่นมันมาหมักโลกเราอยู่เท่าประมาณอายุของคนบางคนเรียนจบม.ปลายเนี่ยเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าไอปอดของพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเนี่ยมันจะดำเมี่ยมขนาดไหนครับนั่นแหละครับไอไดโนเสาร์ที่มันแบบสูดเอาควันเข้าปอดอะไรไปแบบนี้มันก็เป็นมะเร็งไดโนเสาร์เป็นมะเร็งได้ป่ะเนี่ยมันก็แบบควันเข้าปอดจุกตายไปนะครับแต่โชคดีที่ว่าเจ้าสัตว์ประเภทจระเข้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องหายใจเอาออกซิเจนเข้าปอดเยอะๆไงคือบางทีมันก็สามารถกั้นหายใจอะไรได้นานๆฝุ่นอะไรก็เลยไม่ค่อยไปลงปอดมันเท่าไหร่ครับแต่ถ้าว่าไอ้เรื่องนั้นเองมันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงที่สุดที่ฝุ่นได้กระทำกับโลกนะเพราะว่าเมื่อฝุ่นมันมาบังแสงอาทิตย์นานๆเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ดวงอาทิตย์ในการดำรงชีวิตอยู่ตลอดเนี่ยได้วายป่วงไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็คือพวกพันธุ์พืชเล็กพันธุ์พืชน้อยนั่นเองเพราะอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่าอาหารของพืชเนี่ยมันก็คือเหล่าแสงอาทิตย์นะครับแล้วทีนี้ไม่มีแสงอาทิตย์มาให้สังเคราะห์แล้วพืชมันจะกินอะไรจากไหนล่ะนั่นแหละครับไอ้พวกต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ก็เห่กันล้มตายกันเพียบเลยนะครับที่พอพืชผักต่างๆล้มตายไม่มีผลไม้อะไรงอกเนี่ยเพื่อนๆคิดว่า สิ่งไหนมันจะเป็นสิ่งที่ตายตามต่อกันไปล่ะครับ มันก็คือพวกสัตว์ต่างๆที่ต้องอาศัยพืชเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยหรือว่าแหล่งหลบภัยใช่ไหมเพราะว่าพอมันไม่มีที่ซ่อนตัวแบบนี้เนี่ยไอ้พวกสัตว์ต่างๆที่กินเนื้อแล้ว เหมือนแบบเห็นโต๊ะบุฟเฟ่เปิดเลยล่ะครับเพราะไปกระโดดจับกินมันเลยทำให้พวกสัตว์ตัวเล็กๆอะไรต่างๆนะครับไม่สามารถอยู่ได้ครับแต่แต่ว่าไม่ใช่กับจระเข้ครับเพราะว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับที่ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยต้นไม้ในการแบบบังหรือพรางตัวมันอยู่เท่าไหร่นะครับคือถ้าหากมันจะหลบไดโนเสาร์ตัวที่เป้งๆออกมาเนี่ยมันก็มุดหัวลงในน้ำไปนั่นแหละครับจระเข้ก็เลยรอดไปครับซึ่งไอการที่มันสามารถมุดลงน้ำและกลั้นหายใจในน้ำได้นานๆนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จระเข้นะครับมันสามารถหลบฝุ่นควันอะไรในยุคนั้นเนี่ยได้นานมากเลยบวกกับว่าจระเข้นะครับก็เป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเร็วด้วยหรือแม้กระทั่งถ้าหากมันขึ้นมาบนบกเนี่ยจระเข้นะครับก็สามารถวิ่งได้เร็วอีกคืออันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าไอ้จระเข้ที่มันดูตัวเตี้ยๆแบนๆอ้วนๆเหมือนกับวิ่งแล้วจะสะดุดขาตัวเองเนี่ยถ้าหากมันวิ่งเอาจริงขึ้นมานะ มันมีความเร็วในการวิ่งที่มากไปกว่ามนุษย์เราอีกนะครับก็คือค่าเฉลี่ยที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือถ้าจะเปรียบภาพให้เห็นก็คือเป็นสามเท่าของความเร็วที่มนุษย์เราจะวิ่งได้นะครับนั่นเองถ้าหากใครคิดว่าอยู่บนบกแล้วน่าจะปลอดภัยกว่าตอนอยู่ในน้ำแล้วให้จระเข้มาไล่นะครับก็โน่โน่โน่คิดใหม่เลยครับไปที่ไหนก็ซวยหมดซึ่งก็ด้วยไอ้ความสามารถในการว่ายน้ำเร็วแถมยังวิ่งเร็วของมันอีกเนี่ยแหละครับก็เลยทำให้จระเข้เนี่ยได้เปรียบในการที่จะปรับตัวแล้วก็โยกย้ายถิ่นฐานอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับคือถ้าหากว่าไอ้ช่วงที่โลกหลังโดนอุกกาบาตชนมันมีที่ไหนที่เหมาะสมจะอาศัยอยู่ใช่ไหมจระเข้นะครับก็สามารถวิ่ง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 ไปที่อื่นได้ครับนอกจากนั้นเองข้อดีอีกอย่างที่มันสามารถอาศัยอยู่ในน้ำได้เนี่ยคือผลของการตกในอุกกาบาตรอบนั้นนะครับก็ว่ากันว่ามันไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรกับพวกสัตว์ที่มันอยู่ในน้ำสักเท่าไหร่หรอกมันก็เลยยังทำให้จระเข้เนี่ยได้ชิวๆในข้อนี้อยู่นะครับมันปัจจัยต่อมาที่ทำให้จระเข้สามารถรอดมาจากยุคการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ได้เนี่ยก็คือเรื่องราวของอาหารนี่เองนะครับก็อย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าไอ้พืชพันธุ์ต่างๆในยุคนั้นเนี่ยมันก็ตายไปเพราะไม่มีแสงมาประทังชีพนะครับซึ่งก็ต้องแน่นอนว่าไอ้พวกสิ่งมีชีวิตต่างๆที่มันต้องอาศัยพืชในการดำรงชีพเนี่ยมันก็ต้องหิวตายกันไปนะครับแล้วทีนี้พอสัตว์กินพืชตัวเล็กมันหิวตายกันไปเสร็จเนี่ยมันก็ลามปามไปยังสัตว์ตัวใหญ่ๆที่ต้องกินเนื้อใช่ไหมฮะอย่างเช่นไอ้พวกไดโนเสาร์ตัวเขื่องอะไรนี่ที่บางวันนะครับมันก็กินจุยิ่งกว่าช้างอีกแล้วทีนี้พอไม่มีสัตว์อะไรตัวเล็กๆให้มันเขมือบเนี่ยเพื่อนๆก็คิดดูสิครับมันจะแบบท้องไส้กิ่วแล้วก็นอนดิ้นหิวตายกันขนาดไหนฮะซึ่งอันนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยขึ้นมาแล้วว่าอ้าวแอดแล้วจระเข้มันก็เป็นสัตว์กินเนื้อไม่ใช่หรือไงเห็นเวลาอยู่ในฟาร์มจระเข้ทีไรให้ไก่มันก็เปิบเปิบเปิบตลอดเลยแล้วมันรอดได้ยังไงล่ะมันก็กินเนื้อเหมือนไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอ ซึ่งอันนี้แอดก็ต้องบอกว่ามันก็มีความต่างระหว่างจระเข้กับไดโนเสาร์อยู่นะครับ นั่นก็คือความเลือดเย็นกับเลือดอุ่นนั่นเอง เพราะว่าจระเข้นะครับมันก็เป็นสัตว์เลือดเย็นถูกไหมซึ่งก็ต่างกับไดโนเสาร์ที่แบบโดยความรู้ของมนุษย์เราทุกวันนี้เนี่ยเราก็คาดการณ์กันว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นสัตว์ที่มีเลือดอุ่นหมดเลย ที่อันนี้ถ้าหากใครได้เก็บวิชาวิทยาศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งลงหม้อลงไหไปแล้วแล้วงงว่าไอ้เลือดอุ่นเลือดเย็นนี่มันเป็นอะไรคือแบบหั่นเลือดจระเข้ไปแล้วเลือดกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เหรอก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับคือไอ้เลือดอุ่นเลือดเย็นเนี่ยมันเป็นวิธีการแบ่งประเภทอย่างหนึ่งของทางวิทยาศาสตร์นะที่เขาจะแบ่งสัตว์ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิในร่างกายของตนเองได้อย่างเช่นสัตว์เลือดอุ่นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เราช้างม้าวัวควายอะไรพวกนี้นะครับที่พวกนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือพอเราเข้าไปอยู่ในที่หนาวหนงหนาวหนาวอะไรใช่ไหมร่างกายของเราเนี่ยก็จะสามารถอบอุ่นตัวเองขึ้นมาได้ครับก็คือเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยให้เป็นอุณหภูมิคงที่อยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งต่างกับสัตว์เลือดเย็นประเภทจระเข้งูกิ้งก่าจิ้งเหลนอะไรพวกนี้นะครับที่แบบพอมันไปที่ไหนที่เย็นๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถปรับให้ร่างกายมันอบอุ่นอะไรได้นะครับคือบางทีมันก็หนาวไปไงดังนั้นเองเราก็มักจะเห็นว่าจระเข้เนี่ยเขาก็ขึ้นมานอนอาบแดดกันนะครับคืออันนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันกระแดะอยากจะให้ผิวจระเข้เนี่ยเป็นสีแทนอะไรแบบนี้นะครับแต่หากว่าไอการตากแดดนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการทำให้ตัวของจระเข้นะครับมันอบอุ่นขึ้นมาได้เนื่องจากว่ามันไม่สามารถเผาตัวเองให้ร้อนได้นะฮะมันก็เลยต้องใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แทนนี่แหละในการมาช่วยเผามันนะครับบวกกับอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าเวลาจระเข้มันนอนเนี่ยมันไม่ได้นอนธรรมดานะแต่บางทีมันก็อ้าปากออกมาด้วยจนบางทีเราก็สงสัยว่ามันจะอ้ารอมาให้นกตัวไหนบินมาแคะฟันเหรอซึ่งอันจริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันมีเหตุผลครับเนื่องจากว่าจระเข้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อไงหรือว่าสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยใช้ขับความร้อนออกจากร่างกายให้ตัวได้เย็นลงนะครับดังนั้นเองจระเข้ก็เลยต้องอ้าปากครับเพื่อให้ความร้อนในตัวมันเนี่ยระบายออกนั่นเองซึ่งเมื่อเราฟังดูแบบนี้เนี่ยเราก็รู้สึกโชคดีขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับที่เราเราเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นกันจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรที่แบบยุ่งยากอะไรกันเหมือนจระเข้ขนาดนี้ที่เอาจริงๆนั่นมันก็เป็นข้อดีของสัตว์เลือดอุ่นนั่นแหละครับแต่ถ้าว่าข้อเสียของสัตว์เลือดอุ่นเนี่ย ก็มีอยู่เหมือนกันครับก็คือด้วยการที่พวกมันทั้งหลายแหละจำเป็นจะต้องสร้างความร้อนให้กับตัวเองเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องอาศัยเชื้อเพลิงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับซึ่งไอ้เชื้อเพลิงเหล่านี้มันจะมาจากไหนล่ะครับมันก็ต้องมาจากการกินใช่ไหมครับนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมมนุษย์เราเนี่ยถึงต้องกินอะไรบ่อยๆไม่งั้นเราจะหิวตายเพราะว่าร่างกายเรานะครับมันจะเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วยิ่งถ้าเป็นสัตว์ตัวใหญ่ๆอะไรอย่างไดโนเสาร์เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องกินให้ได้มากขึ้นอีกนะครับที่เมื่อหยุดกินเมื่อใดปุ๊บแล้วก็มันก็จะตายปั๊บนะครับ ต่างกันกับพวกสัตว์เลือดเย็นอย่างจระเข้ครับที่จริงอยู่แล้วว่าจระเข้บางตัวนะครับมันอาจจะกินอาหารมื้อหนึ่งที่เยอะกว่ามนุษย์เสียอีกแต่ถ้าว่าพอมันกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถเก็บอาหารมันนะครับอยู่ในท้องได้เป็นเดือนๆแล้วก็ค่อยๆเผาพลังงานมันใช้อย่างช้าๆนะครับนี้ถ้าแอดจำไม่ผิดนะจระเข้บางตัวเนี่ยมันจะสามารถไม่กินอะไรได้เป็นเดือนเลยหรือบางทีนะครับก็มีรายงานว่ามันสามารถอดอาหารได้เป็นปีเลยนะโอ้ my god นี่มันคือโคตรพ่อแห่งการทำ ไอ เอฟ อย่างแท้ทรูซึ่งไอ้ข้อดีของสัตว์เลือดเย็นต่างๆนี่แหละครับมันก็เลยได้ทำให้จระเข้เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรที่ได้เปรียบไดโนเสาร์ในยุคนั้นอยู่หลายโขเลยนะครับเพราะแบบถึงแม้ว่าอาหารมันจะน้อยลงมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรจระเข้มากใช่ไหมครับหนึ่งเดือนเนี่ยก็หากินครั้งหนึ่งหรือบางทีปีหนึ่งก็ยังหากินหนได้เลยนอกจากนั้นเนี่ยจระเข้นะครับมันก็ยังเป็นสัตว์ที่ไม่เลือกกินด้วยครับคือจากที่เราเคยได้ยินสำนวนว่าลิ้นจระเข้ซึ่งก็หมายความว่าคนที่กินอะไรได้ทุกอย่างใช่ไหมครับนั่นนะฮะมันมาจากนิสัยจริงๆของเหล่าจระเข้นี้นะครับก็คือพวกมันเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ไม่เลือกกินเลยแม้แต่น้อยครับคือตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์เลื้อยคลานกุ้งหอยปูปลาจระเข้นะครับก็กัดมาหมดแล้วครับหรือแม้กระทั่งเป็นซากสัตว์ติดกระดูกเนี่ยมันก็กินหมดเลยนะที่การกินซากสัตว์ติดกระดูกนี่จระเข้ก็ไม่ได้กินแบบไปแทะแทะกระดูกด้วยนะฮะแต่มันเขมือบไปทั้งกระดูกเลยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณพลังวิเศษที่พระเจ้าได้ประทานมาให้กับพวกมันนะครับนั่นก็คือน้ำย่อยของจระเข้นั่นเองที่ว่ากันว่าน้ำย่อยของจระเข้นะครับมันก็จะเป็นน้ำย่อยที่มีฤทธิ์ค่อนข้างรุนแรงที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแล้วล่ะคือไม่ว่ามันจะกินอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถแบบละลายฟู่ได้หมดเลยและเท่านั้นยังไม่พอครับเพราะนอกจากน้ำย่อยอันมหาโหดที่พระเจ้าได้ประทานให้กับจระเข้แล้วเนี่ยพระเจ้านะครับก็ยังได้ประทานระบบ low battery mode ให้กับจระเข้ด้วยหรือถ้าจะพูดให้เป็นภาษาวิชาการหน่อยก็คือการจำศีลเนี่ยแหละครับที่ไอระบบนี้เนี่ยมันจะทำให้จระเข้นะครับสามารถประหยัดพลังงานต่างๆอะไรได้อีกหลายโขแล้วก็คือมันจะอยู่นิ่งๆไม่กินอะไรไม่ต้องใช้พลังงานอะไรแล้วก็รอจนกว่าที่ว่าจะมีของกินมาเดินตัดหน้ามันนะครับและนอกจากนั้นเองอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้จระเข้มันได้อยู่รอดแต่น้อยคนน่าจะนึกถึงนะครับก็คือผิวหนังของจระเข้นั่นเองครับเพราะว่าอีกเหตุการณ์สำคัญในยุคนั้นเลยที่มันทำให้สัตว์โลกหลายๆตัวได้ตายไปนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั่นเองที่แบบเดี๋ยวก็หนาวขึ้นมาเดี๋ยวก็ร้อนขึ้นมาเย็นๆวูบๆนะครับจนกระทั่งทำให้สัตว์บางประเภทที่แบบหนังไม่หนาเนี่ยก็ได้ตายกันไปต่างกับเจ้าจระเข้นะครับที่เราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมว่าหนังของจระเข้เนี่ยบางทีนะครับมันก็หนามากกว่าหนังส้นเท้าแตกของใครบางคนอีกนะหรือจะเรียกว่ามันเป็นชุดเกราะย่อมๆเลยก็ว่าได้นะครับนั่นแหละฮะมันก็เลยได้ทำให้จระเข้เนี่ยสามารถปกป้องตัวเองจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นอกจากนั้นเองหนังของมันก็ยังสามารถป้องกันพวกรังสีอัลตราไวโอเลตอะไรที่มันได้ส่องมาอย่างรุนแรงเฉียบพลันอะไรเยอะแยะเลยหรือว่าจะเป็นการที่หนังของจระเข้มันเป็นเกล็ดเกล็ดตุ่มๆนะครับเขาก็ว่ากันว่าไอ้เกล็ดเกล็ดเหล่านี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติในการช่วยตัดลมตัดฝุ่นพายุแปรปรวนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าในโลกนี้เนี่ยมันก็ยังมีของที่แข็งแกร่งพอๆกับหนังจระเข้ด้วยนะครับนั่นก็คือท่านชัชชาตินั่นเองครับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีไม่ใช่ละแอสซีซัวพูดเดี๋ยวไปตีปากพังเลยเล่นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องนั่นก็คือแว่นกรองแสงออปตัสนั่นเองแว่นสำหรับเกมเมอร์ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอนอกจากนั้นก็ยังมีโครงสร้างที่เบาบางแล้วก็แข็งแกร่งดุจดังหนังจระเข้ด้วยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่อย่าเอาไปทำกันนะจ๊ะมันไม่ดีที่ถ้าหากใครสนใจอยากจะซื้อเนี่ยลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด FNDiary ด้วยนะเท่านั้นยังไม่พอคือถึงแม้ว่าผิวหนังของจระเข้นะครับมันอาจจะโดนบาดโดนเปิดให้เป็นแผลอะไรบาดเจ็บเนี่ยก็ว่ากันว่าจระเข้นะครับก็มีของวิเศษอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าได้ประทานมาให้ครับนั่นก็คือภูมิคุ้มกันเลเวลสูงนั่นเองเพราะไม่รู้เพื่อนๆจะเคยสังเกตกันหรือเปล่าว่าบางทีนะครับจระเข้เวลามันอาศัยอยู่ในป่าเนี่ยมันก็ไปอาศัยอยู่พวกน้ำคร่ำน้ำสกปรกอะไรอย่างเงี้ยแต่จระเข้นะครับเขาก็ไม่ได้ตายอะไรกันไปเลยทั้งๆที่ว่าบางตัวนี้ก็มีบาดแผลแล้วน้ำสกปรกเนี่ยก็เข้าไปในแผลมันด้วยนะเพราะว่าในตัวมันเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันซึ่งจะสามารถกัดฆ่าเชื้อโรคอะไรได้หมดเลยนะครับคือเรียกง่ายๆว่านอกจากมันมีน้ำย่อยที่โหดเนี่ยภูมิคุ้มกันของจระเข้ก็ยังโหดไม่แพ้กันเลยที่อันนี้ยังไม่พอคือเสริมให้หน่อยอีกนิดนึงแล้วกันคือเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่านอกจากกิ้งก่าที่มันจะสามารถเปลี่ยนสีผิวหนังของมันเพื่อให้พรางตัวได้แล้วเนี่ยจระเข้นะครับก็ยังเป็นสัตว์อีกชนิดที่สามารถปรับเปลี่ยนสภาพผิวหนังของมันนะครับให้ได้กลมกลืนกับภาวะรอบข้างได้เหมือนกันเพื่อที่จะพรางตัวจากผู้ล่าอะไรในยุคนั้นนั่นแหละครับแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันก็ไม่ใช่จระเข้ทุกสายพันธุ์นะที่จะสามารถผ่านบททดสอบเอาตัวรอดมาได้เพราะยังจำที่แอดเกริ่นไปตอนเปิดคลิปมาได้ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ไปค้นพบมาว่าสมัยก่อนนั้นนะครับมันก็มีจระเข้อยู่หลากหลายสายพันธุ์มากเลยอย่างไอ้แบบที่แบบมีหน้าตาเหมือนงูมีตัวเหมือนหมาหรือว่าแบบที่ตัวเบอร์เฮกอย่างไดโนซูคัสเนี่ยนะครับไอ้จระเข้สายพันธุ์พวกนั้นเนี่ยมันก็สูญพันธุ์ไปพร้อมกับไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับเหลือมาแค่แบบจระเข้ตัวกระเปียกที่เราได้เห็นกันทุกวันนี้นะครับเนื่องจากว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยถึกทนที่สุดละมั้งครับธรรมชาติได้คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าว่าความมหัศจรรย์ของจระเข้เนี่ยมันก็ยังไม่จบลงแค่นั้นนะ เพราะหลังจากยุคของการสูญพันธุ์ไดโนเสาร์ไปนะครับมันก็จะมีอีกยุคหนึ่งที่โหดร้ายของโลกเราเลยก็คือยุคน้ำแข็งครับซึ่งจระเข้เนี่ยมันก็สามารถรอดตายจากยุคนั้นมาได้ด้วยนะครับที่อันนี้หลายๆคนฟังแล้วก็แบบคงจะสงสัยนิดนึงว่าอ้าวแอดไหนบอกจระเข้เป็นเลือดเย็นแล้วมันแบบแพ้หนาวปรับอุณหภูมิตัวเองไม่ค่อยได้ไม่ใช่เหรอพอมาถึงยุคน้ำแข็งเนี่ยทำไมจระเข้มันไม่หนาวตายกันไปหมดล่ะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องขอแก้ไขความเข้าใจผิดกับเพื่อนๆหลายๆคนที่มีกับยุคน้ำแข็งก่อนนะครับที่หลายๆครั้งพอพูดถึงยุคน้ำแข็งเนี่ยภาพในหัวของทุกคนก็คงจะเป็นโลกทั้งก้อนที่มันได้กลายเป็นลูกบอลขาวๆเหมือนลูกบอลหิมะใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นจริงในบางทีนะครับแต่หากว่ายุคน้ำแข็งหลังจากยุคไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเป็นน้ำแข็งเกาะไปทั่วโลกอย่างนั้นไงหากเป็นแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผืนโลกเท่านั้นนะครับที่ได้กลายเป็นน้ำแข็งก็คือส่วนขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นั่นแหละที่หลายๆคนก็น่าจะเดาได้นะมันก็ขยายพื้นที่ออกมาหน่อยที่ไอ้ตรงบ้านเราเนี่ยมันก็โล่งๆพอจะให้จระเข้เนี่ยได้เข้ามาอยู่ได้ไงครับและนอกจากนั้นเองอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในยุคน้ำแข็งเลยก็คือมันจะเป็นยุคที่น้ำในทะเลนะครับได้น้อยลงไปครับเนื่องจากว่าไอ้น้ำต่างๆเนี่ยมันก็ได้ไปบินไปเกาะเป็นน้ำแข็งอะไรยันขั้วโลกกันหมดแล้วเนอะมันก็เลยได้ทำให้ไอ้พื้นที่ที่เคยเป็นทะเลอย่างบริเวณที่ประเทศไทยจะเชื่อมไปหาอินโดนีเซียอย่างเงี้ยนะครับได้เปิดออกมาเป็นดินแดนให้สัตว์ต่างๆเนี่ยสามารถเดินหนีหนาวกันไปได้ครับและนั่นแหละก็ว่ากันว่าในระหว่างที่เกิดช่วงยุคน้ำแข็งขึ้นนะจระเข้นะครับมันก็ได้อพยพไปกันตรงนั้นตรงบางทีก็แบบไต่ไปถึงออสเตรเลียเลยที่พอถึงยุคซึ่งอากาศมันได้อุ่นขึ้นมาแล้วน้ำทะเลได้ไหลกลับมาเนี่ยจระเข้บางสายพันธุ์นะครับมันก็ไปค้างอยู่ตรงออสเตรเลียอะไรตอนนั้นนั่นแหละที่มันก็ได้ทนอยู่ถึกจนมาถึงทุกวันนี้นะครับที่ถ้าหากใครอยากฟังว่าเหตุการณ์ในโลกตอนที่เราได้โดนอุกกาบาตชนตูมในยุคไดโนเสาร์เนี่ยมันเป็นอย่างไรแบบละเอียดหรืออยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่ามนุษย์ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์นะครับแอดก็มีคลิปทั้งสองให้ฟังแล้วอยู่ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย